เดี๋ยวเรามาดูนะครับทุกคนครับ เย้ และนี่ก็คือนี่เป็นห้องน้ำราคาแปดล้าน
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man? You must be kidding. Think you're gonna
สวัสดีครับทุกคนนะขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง GAZ X ทู ครับทุกคนครับวันนี้ครับผมจะพาทุกคนมาชมสตูดิโอ GAZ X ทู ครับทุกคนนะหลายๆคนเนี่ยอาจจะเคยมีสตูดิโอเกมสตูดิโอเกี่ยวกับการ cast เกม stream เกมแล้วก็เป็นยูทูบเบอร์ในฝันใช่ไหมฮะผมเชื่อว่านี่เป็นอีกหนึ่งอาชีพในใจหลายๆคนในณปัจจุบันนี้นะครับแล้วใครก็ตามที่อยากจะมีสตูดิโอนะครับผมเชื่อว่าคลิปนี้อาจจะเป็นแนวทางให้กับทุกๆคนได้เดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาดูสตูดิโอที่ผมเพิ่งสร้างเสร็จหมาดๆนะฮะไม่กี่อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยครับทุกคนนะผมทุ่มเงินในการสร้างสตูดิโอนี้กว่าเจ็ดหลักเลยนะครับทุกคนครับเดี๋ยวไปดูกันครับ ทันทัน นี่นะทุกคนนะเดี๋ยวผมจะพาเข้ามาดูนี่คือห้องรับรองไว้ทุกคนเว้ยเราจะคอยต้อนรับแขกที่จะมาคุยงานสปอนเซอร์ที่จะเข้ามาในช่อง GAZ X ทู ของเรานะครับและนี่ก็คือสตูดิโอของเราครับผมทุกคนนะลองดูฮะเดี๋ยวดูบรรยากาศครับทุกคนครับนี่เป็นห้องรับรองนะฮะทุกคนเป็นแค่ประตูทางเข้าด้านหน้าเท่านั้นเองนะฮะอย่างที่บอกครับผมทุ่มเงินกว่าเจ็ดหลักในการที่จะสร้างสตูดิโอ GAZ X ทู นี้ขึ้นมาแล้วบอกเลยนะครับว่าผมไม่ได้กำไรแล้วก็ไม่ได้มีเงินมากมายจากการทำ YouTube นะฮะนี่เป็นความฝันนี่เป็นความชอบส่วนตัวล้วนๆนะฮะแล้วก็ใช้เงินส่วนตัวที่เก็บหอมรอมริบมาจากการทำงานอื่นๆเอามาสร้างที่นี่นะครับทุกคนครับไปเดี๋ยวเรามาดูทีละห้องอะไรครับผมมาไปนี่เลยเว้ยคือตรงนี้เนี่ยเราก็ใช้เป็นห้องสำหรับการแบบว่ารับคุยเอกสารการบัญชีการเงินของทีมงานในสตูดิโอ GAZ X ทู นะครับทุกคนครับโอเคครับผมฮะตามมาดูห้องต่อไปเลยครับทุกคนครับนี่นะครับทุกคนครับนี่ก็เป็นห้องออกกำลังกายไว้ทุกคนเว้ยให้กับทีมงานนะครับแล้วก็พนักงานทุกคนที่เป็นทีมงานของ GAZ X ทู เนี่ยจะได้มาออกกำลังกายที่นี่นะครับเดี๋ยวเราจะเอาเครื่องออกกำลังกายมาวางตรงนี้ไว้ทุกคนเว้ยเป็นพวกฟิตเนสเป็นพวกโต๊ะปิงปองแล้วก็เครื่องออกกำลังกายต่างๆเพื่อให้ทีมงานของเรานะครับผมนอกจากจะทำงานแล้วมีความสุขแล้วเนี่ยยังต้องสุขภาพแข็งแรงด้วยทุกคนนะไปมาดูอีกห้องนึงครับทุกคนครับนี่เลยครับทุกคนนี่ก็เป็นนะฮะห้องอีกห้องหนึ่งสำหรับการตัดต่อครับทุกคนครับจะอยู่หน้าบริเวณห้องควบคุมบัญชาการสูงสุดนะฮะนี่เป็นห้องน้ำราคาแปดล้านครับทุกคนครับผมทุ่มทุนจากทั้งหมดนะฮะที่มีอยู่นี่คือแพงสุดเลยเว้ยทุกคนเนี่ยแปดล้านเอาให้ดูให้ดูให้ดูเดี๋ยวทุกคนจะหาว่าผมโม้ไว้ทุกคนเว้ยคือห้องน้ำนี่มันแพงมากทุกคนอย่างชักโครกเนี่ยผมซื้อมา สองแสน บาทฮะเนี่ยอ่างล้างหน้าเนี่ยสามแสนนะครับทุกคนนะกระจกเนี่ยสี่แสนนะครับทุกคนนะแล้วก็นี่เลยอันนี้แพงสุดเลยคือผ้าม่านผ้าม่านเนี่ยเจ็ดแปดล้านเฉพาะห้องนี้หมดเสร็จแล้วนะห้องน้ำนี้ประมาณแปดล้านบาทครับทุกคนนะก็ไม่ได้อยากจะโม้นะครับแต่ผมก็ของจริงนะครับน้องๆอ่ะเดี๋ยวผมมาดูห้องต่อไปครับทุกคนครับนี่ก็เป็นอีกห้องหนึ่งทุกคน เป็นห้องสำหรับนะฮะเดี๋ยวต่อไปเนี่ยผมจะ renovate ห้องนี้ทุกคนครับคือห้องนี้นะครับทุกคนนะก็จะเป็นห้องเกี่ยวกับการตลาดครับทุกคนครับเราจะมีฝ่ายการตลาดที่จะคอยขายงานให้กับช่อง GAZ X ทู ต่อไปในอนาคตนะฮะซึ่งบอกเลยนะครับว่าส่วนของการตลาดเนี่ยมีความสำคัญแล้วก็สำคัญกับความอยู่รอดของบริษัทของทีมงานของสตูดิโอเราอย่างมากเพราะว่านี่เป็นหน่วยงานในการหาเงินนะทุกคนครับไปเดี๋ยวผมมาดูห้องทีเด็ดตรงนี้เลย คือตรงนี้เป็นทีเด็ดไฮไลท์เลยนะของคลิปคลิปนี้นะครับนั่นก็คือห้องของผมเองนะทุกคนครับมาตามมาคือห้องนี้มันจะมีทั้งหมดสองชั้นทุกคนแล้วก็ที่นี่เนี่ยจะมีทั้งหมดแปดห้องด้วยกันนะครับทุกคนครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับทุกคนครับ เย้ และนี่ก็คือห้องสตรีมเมอร์ห้องตัดต่อวิดีโอแล้วก็ห้องส่วนตัวของผมเองนะครับทุกคนครับซึ่งห้องนี้ผมทุ่มงบในการทำห้องนี้นะฮะหลายล้านครับทุกคนนะก็คือแบบคนมันรวยอย่างที่ได้บอกไปนะครับน้องๆครับ คนมันรวยอะครับน้องๆ อ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดูครับทุกคนครับเดี๋ยวผมจะพามาดูช้าๆพร้อมๆกันนะฮะนี่ก็เป็นตู้อีกตู้หนึ่งที่ผมเก็บสะสมของเกี่ยวกับวันพีซครับทุกคนฮะก็เป็นพวกเลโก้วันพีซนะครับเลโก้เรือวันพีซฮะนี่ก็เป็นลูฟี่นะครับทุกคนครับแล้วก็เป็นตู้สะสมของต่างๆที่เกี่ยวกับลูฟี่ทั้งหมดนะครับทุกคนนะคือผมก็บ้าลูฟี่เติบอยู่แล้วเอาผมบ้าเอานะฮะคือทีมงานคนนี้นะฮะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งทีมงานเหมือนกันที่คอยตัดต่อในช่อง GAZ X ทู น้องๆครับผมจ้างคนนี้นะฮะสามแสนบาทครับน้องๆฮะใครอยากจะมาเป็นทีมงานในช่อง GAZ X ทู ก็มาสมัครได้ใช่ไหมคือเงินเดือนเงินเดือนคือหลักหลักแสนนะฮะเงินเดือนหลักแสนนะครับมาเดี๋ยวเรามาเริ่มจากตรงนี้ก่อนเลยนี่ต้องบอกก่อนว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบวันพีซมากๆไว้ทุกคนไว้เพราะว่าสมัยเด็กเนี่ยคือชอบดูการ์ตูนเรื่องวันพีซแล้วก็สมัยเด็กๆนะครับก็คือคุณพ่อเนี่ยไม่อยากให้ซื้อมาเยอะเพราะว่ามันรกนะครับน้องๆไม่ใช่ไม่ใช่ว่าบ้านจนนะแต่แบบมันรกอะครับน้องๆคือโตขึ้นมาเนี่ยพอเราเริ่มมีชีวิตเป็นของตัวเองเริ่มมีเงินผมก็เลยจริตตัวเองนะฮะคือต้องการซื้อเพื่อแบบสนองตัณหาตัวเองนะครับน้องๆก็เลยซื้อมาเยอะมากๆไว้ทุกคนเว้ยนอกจากตัวสองสะสมในห้องแล้วนะฮะข้างๆกันเนี่ยก็จะเป็นห้องแต่งตัวไว้ทุกคนเว้ยนี่ก็จะเป็นห้องแต่งตัวผมครับทุกคนครับก็ทะลุจากห้องนอนของเราได้ขยับมาหน่อยก็จะเป็นห้องแต่งตัวนะครับทุกคนครับก็จะมีนี่เลยผ้าเช็ดตัวผ้าเช็ดตัวลูฟี่ครับทุกคนครับผ้าเช็ดตัวก็ต้องเป็นลูฟี่นะทุกอย่างต้องเป็นลูฟี่นะครับแล้วก็ในห้องนี้นะครับยังมีตัวนี้เลยเนี่ยอันนี้ผมชอบสุดเลยเว้ยทุกคนเว้ยคือหายากมากตัวนี้แม่งคือหายากมากครับทุกคนฮะเห็นหน้าผมไหมฮะหน้าผมเหมือน ไหมครับทุกคน <laughs> อ่าแล้วก็นี่ข้างนอกนะครับทุกคนนะก็ยังมีแบบว่าหลายอย่างมากๆเลยนะครับอย่างตู้นี้นะครับทุกคนครับจะเป็นตู้ที่ผมชอบอีกตู้หนึ่งนะครับในตู้นี้เนี่ยก็จะมีคอลเลกชันของเจ็ดเทพโจรสลัดนะครับแล้วก็มีทีมแก๊งลูฟี่นะครับแล้วก็นี่เป็นแก๊งทหารเรือครับทุกคนนะด้านบนก็จะมีลอกับโซโลนะครับทุกคนนะตรงกลางนี้จะเป็นหัวกะโหลกของหนังเรื่องแบ็คโพลนะครับหรือว่าโจรสลัดนั่นเองนะครับทุกคนครับนอกจากนั้นนะครับผมก็ยังมีนี่เลยฝั่งนี้ก็จะเป็นแก๊งลูฟี่เหมือนกันไว้ทุกคนเว้ยคือเต็มไปหมดเลยเยอะมากๆนะฮะด้านบนก็จะมีอีกเยอะมากๆนะครับพี่แก๊งนี้อันนี้อันนี้ work อันนี้ work อันนี้ work นี่เป็นคอลเลกชันเด็กเว้ยทุกคนเว้ยซึ่งหายากมากผมอ่ะต้องไปซื้อที่เกาหลี ซื้อที่ญี่ปุ่นแล้วก็ซื้อที่จีนนะครับกว่าจะได้เซตนี้มาครบเซตแบบเนี้ยคือมันหายากมากเว้ยทุกคนเว้ยนี่นะทุกคนนะคือมันเป็นเซตเด็กครับทุกคนนะเซตเด็กก็คือเป็นลูฟี่เด็กแล้วก็เป็นแต่ละคนในวัยเด็กนะครับทุกคนครับโดยเฉพาะนี่เลยนะฮะโอ้โหอึมจริงๆเลยคนนี้เนี่ยสุดยอดถ้ามาวางไว้ในห้องน้ำก็คงจะมีแหงอะคงจะอาบน้ำสนุกนะทุกคนครับนี่ก็เป็นคอลเลกชันเด็กของผมนะอีกคอลเลกชันหนึ่งที่ผมชอบมากๆเหมือนกันนะครับทุกคนครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยนอกจากนั้นนะเว้ยคือสังเกตเลยว่าทั้งหมดในห้องส่วนใหญ่เนี่ยก็จะตกแต่งด้วยลูฟี่ตกแต่งด้วยการ์ตูนวันพีซทั้งหมดเลยนะครับทุกคนครับแล้วก็อันนี้เป็นลูฟี่ติดฝาผนังเป็นอะคริลิก สาม ดี ครับทุกคนครับซึ่งไอ้พวกเนี้ยนะผมจะบอกว่ามันติดยากมากเว้ยทุกคนเว้ยหนึ่งอันนะผมมีทั้งหมดสี่จุดก็คือมีหนึ่งตรงนี้นะครับสองตรงนี้นะครับแล้วก็สามตรงนี้สามแล้วก็สี่ตรงนี้ข้างบนประตูเห็นไหมครับเนี่ยคือโลโก้ตัววันพีซทั้งหมดสี่จุดที่ผมติดแต่ละจุดนะครับในการติดไอ้พวกนี้ติดเองนะครับไม่ได้มีใครมาติดให้นะแล้วก็ไม่มีพนักงานคนไหนที่จะมารับจ้างติดอะไรพวกนี้ด้วยนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยใครที่ซื้อมาก็จะต้องติดเองจะสังเกตว่าหลายๆคนที่เคยซื้อไปแล้วก็เอาไปติดลองมาดูรีวิวใน YouTube นะฮะติดอะคริลิก สาม ดี One Piece นะครับจะติดเบี้ยวไปเบี้ยวมาแต่ของผมเนี่ยคือจะสวยมากเพราะว่าพี่มีฝีมือทางด้านศิลปะแล้วก็ความสามารถในความหล่อรวยเท่ของพี่นะครับน้องๆ <laughs> อ้าวก็มันใช้เวลาในการตัดนานมากๆเว้ยทุกคนเว้ยคือผมติดอะจุดละประมาณสี่ชั่วโมงอะครับคือสี่จุดก็คูณไปสี่นะฮะสี่ สี่ก็คือสิบสองผมใช้เวลาในการติดทั้งหมดสี่จุดเนี่ยสิบสองชั่วโมงครับน้องๆเอาเหรอ
สิบหกสิบหก สี่สิบหก
ไอ้เหี้ยสิบหกชั่วโมงอะทำไมกูโง่จังวะคิดเลขแค่นี้ก็ได้คือมันนอนน้อยช่วงนี้มันนอนน้อยไว้เพื่อนๆเว้ยอ่ะสิบหกชั่วโมงครับทุกคนครับในการติดอะคริลิก สาม ดี One Piece ที่ฝาผนังนะทุกคนครับคือมันติดยากจริงอันนี้คือไม่ได้โม้นะฮะอันนี้คือเรื่องจริงมันติดยากจริงๆครับทุกคนครับแต่ก็สวยนะหลังจากที่ออกมาแล้วเห็นไหมครับว่าห้องมันก็จะดูสวยแล้วก็ดูน่าอยู่มากๆสำหรับใครที่ชอบวันพีซนะครับผมแนะนำเลยว่านี่เป็นอีกหนึ่งคอลเลกชันที่ไม่ควรพลาดเลยนะครับแล้วก็นี่เลยเตียงนอนก็จะเป็นวันพีซนะครับผมเลือกการตกแต่งห้องนะครับด้วยการใช้สอยพื้นที่ได้คุ้มค่าที่สุดนะครับเพราะว่าห้องมันค่อนข้างเล็กเราก็ต้องพยายามที่จะคิดคำนวณสัดส่วนอัตราเฟอร์นิเจอร์แต่ละอย่างแล้วก็ของแต่ละชิ้นที่จะเอามาอยู่ในห้องนี้ให้แม่นๆให้ดีเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราคำนวณผิดนะครับผมบอกเลยว่ามีเอาเข้ามาในห้องไม่ได้อะครับทุกคนนะแล้วก็มันจะเอามาใส่ในห้องก็จะทำให้ห้องเนี่ยดูไม่ได้แบบว่าอเนกประสงค์นะครับเพราะว่าสังเกตนะครับห้องผมจะมีหนึ่งเลยคือมีเฟอร์นิเจอร์นะครับมีโต๊ะนั่งเล่นแล้วก็โต๊ะทำงานด้วยแล้วก็เตียงนอนแล้วก็นี่เลยฮะตู้เย็นเห็นไหมครับก็จะมีค่อนข้างครบนะฮะแล้วก็จะมีเนี่ยจอทีวีแล้วก็จอคอมพิวเตอร์กล้องวงจรปิดเราก็สามารถดูกล้องวงจรปิดภายในสตูของเราได้แบบครบทุกจุดเลยนะฮะก็คือไม่ต้องไปไหนฮะทุกคนครับอยู่ในห้องนี้สามารถดูทีมงานทุกจุดเลยว่าเฮ้ยไอเฮียนี่นั่งเล่นเกมเฮ้ยไอเฮียนี่มึงดูหนังโป๊ไอเฮียนี่มึงแชทคุยสาวนะครับผมรู้หมดครับทุกคน บอกเลยว่าตรงจุดนี้เนี่ยฟินมากๆนะครับทุกคนครับมาเดี๋ยวดูจุดหนึ่งตรงนี้เลยนี่เลยเป็นคอลเลกชันวันพีซไว้ทุกคนเว้ยที่มีครบทุกเซตเว้ยสามสิบสองตัวมันจะเป็นตัวชอปเปอร์ครับทุกคนครับซึ่งชอปเปอร์เนี่ยก็จะมีการแต่งตัวของแต่ละตัวนะครับไม่เหมือนกันเป็นชอปเปอร์แต่งลูฟี่ชอปเปอร์แต่งเป็นเอสชอปเปอร์แต่งเป็นหนวดขาวอะไรอย่างเงี้ยนะครับทุกคนฮะถ้าใครที่ดูวันพีซอยู่ก็จะพอเข้าใจว่าผมพูดถึงอะไรนะครับทุกคนครับอ่ะข้างบนนี้ก็จะมีอีกนิดๆหน่อยๆนะแล้วก็จะมีดาบด้วยนะครับดาบมังกรซึ่งผมซื้อมาจากญี่ปุ่นครับทุกคนครับโคตรเท่ประมาณนี้สำหรับการรีวิวสตูดิโอนะครับแล้วก็นี่ก็จะเป็นเหมือนอาณาจักรแล้วก็เป็นเหมือนแบบที่ที่เราจะเติบโตกับทีมงาน GAZ X ทู นะฮะต่อไปในอนาคตด้วยนะครับยังไงก็ฝากน้องๆทุกคนนะครับช่วยเป็นกำลังใจแล้วก็ขอบคุณสำหรับทุกๆการติดตามทุกๆการรับชมนะฮะแล้วก็คำพูดใดที่ไม่สุภาพพี่อยากจะให้ดูเพื่อความบันเทิงนะฮะชีวิตจริงพี่เนี่ยไม่ใช่เป็นคนก้าวร้าวนะครับน้องๆครับแล้วก็ไม่ใช่เป็นคนหยาบคายด้วยพี่เป็นคนที่ค่อนข้างสุภาพมากแต่ว่าเราก็อยากจะให้คนที่ดูเนี่ยรู้สึกสนุกรู้สึกเพลิดเพลินแล้วก็เฮฮาไปกับการดูคลิปคลิปนี้แล้วก็อยากให้ยิ้มได้แล้วก็มีความสุขกับการผ่อนคลายในการที่อาจจะเรียนหนักมานะฮะจะได้ผ่อนคลายนะครับน้องๆครับอ่ะเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมารีวิวแล้วก็อธิบายนะครับในส่วนของการ stream ในส่วนของการเป็นยูทูบเบอร์ในส่วนของการเป็นนัก cast เกมนะครับจะต้องมีอะไรยังไงบ้างคือณปัจจุบันนี้เนี่ยเราลงทุนกันเยอะมากหลักเจ็ดหลักนะครับแล้วก็ทำกันหลายอย่างมากๆน้องๆบางคนที่เพิ่งเริ่มต้นอาจจะยังไม่ได้มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการทำ YouTube เกี่ยวกับการเป็นสตรีมเมอร์สายเกมว่าจะต้องมีอะไรยังไงบ้างนะฮะเดี๋ยวเรามาแชร์แลกเปลี่ยนความรู้กันแล้วเดี๋ยวผมจะมาแนะนำแล้วก็อธิบายว่าคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งในการเป็นยูทูบเบอร์ในการทำสตรีมเมอร์จะต้องมีอะไรบ้างนะฮะซึ่งมันค่อนข้างลึกมากอาจจะต้องแยกเป็นอีก part อีก อี พี หนึ่งแล้วเดี๋ยวเราไปคุยกันต่อนะครับในส่วนของ อี พี ต่อไปในส่วนของการทำสตรีมเมอร์ว่าอุปกรณ์คอมพิวเตอร์มีอะไรบ้างนะฮะกูพูดวนทำไมวะเนี่ยไอ้เหี้ยโอเคครับทุกคนครับก็คลิปนี้ก็จะประมาณนี้วันนี้มาแนะนำสตูดิโอ GAZ X ทู ให้กับทุกๆคนได้เห็นกันนะครับแล้วก็ขออนุญาตแนะนำตัวด้วยแล้วกันนะครับผม GAZ X ทู ครับทุกคนครับก็แนะนำตัวอย่างเป็นทางการแล้วนะฮะเราถือว่าเราได้รู้จักกันแล้วสำหรับใครก็ตามที่คอมเมนต์มาผมอ่านทุกคอมเมนต์นะครับทุกคนครับแล้วก็เอาทุกคอมเมนต์นะครับเก็บมาเพื่อที่จะปรับปรุงแล้วก็พัฒนาความสามารถของเรานะครับให้ดีมากๆขึ้นไปนะครับขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณทีมงานที่มาจับกล้องให้ด้วยนะวันนี้น้องต้านะฮะเดี๋ยวจะขึ้นวาร์ปให้นะสำหรับใครที่อยากจะเป็นกำลังใจกำลังตูดให้กับน้องต้านะครับทุกคนครับวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับผมที่ติดตามนะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด subscribe Facebook YouTube ไอ จี แล้วก็คอมเมนต์ได้นะครับว่าอยากจะให้มีคอนเทนต์อะไรสนุกๆที่จะมาสร้างความสุขให้กับทุกคนอีกนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ขอบคุณมากสวัสดีครับ โอเคครับทุกคนนะสวัสดีครับผมทุกคน <laughs> ไอ้เหี้ยกูมันต้องเข้ามาเปิดข้างในนี้ด้วยวะเนี่ยทุกคนสวัสดีฮะวันนี้ครับผมเราอยู่กันที่สตูดิโอ GAZ X ทู ฮะทุกคนนะเดี๋ยวเราจะมารีวิวสตูดิโอนะฮะสุดหรูของผมและสตูดิโอในฝันในวันนี้ครับทุกคนพูดติดอ่างอ่ะขอใหม่ได้ปะ